สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะฮะใครที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กๆไว้ใช้งานในช่วงหน้าฝนแบบนี้ครับผมมีรุ่นหนึ่งเลยที่ได้รับการยอมรับว่าอึดถึกทนทนไม้ทนมือใช้งานง่ายไม่จุกจิกไม่วุ่นวายไม่เสียง่ายราคาเบาๆเจ้าตัวนี้เลย สองพันสิบเอ็ด Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G Auto ไม่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร โตโยต้า Corolla Altis นะชื่อนี้การันตีความอึดถึกทนเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีไอเดียว่าเราจะซื้อรถอะไรดีครับวันนี้ผมแนะนำรถสุดยอดขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านเป็นรถเก๋งซีดานขนาดกลางขนาดมาตรฐานเรียกว่าเป็นรถเก๋งสามัญประจำบ้านของผู้ที่มีรายได้จำกัดนะคุ้มค่าน่าใช้แบบนี้ก็ต้องตัวนี้เลย สองพันสิบเอ็ด Toyota Corolla Altis เบนซิน หนึ่งจุดหก G Auto ไม่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะเป็นโมเดลผลิตปลายปี สองพันสิบ ออกรถนี่ธันวา สองพันสิบ มาจดทะเบียนนี่ต้นปี สองพันสิบเอ็ด เลยรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะแต่ก็ตามอายุนะฮะอายุรถเกือบเกือบสิบสามปีแล้วเรื่องของการเก็บสีมันก็ต้องมีกันบ้างจากเจ้าของเดิมนะเขาก็คงมีเก็บสีมาอยู่แล้วแหละตอนที่เข้ามาก็มีเก็บเพิ่มเติมนิดหน่อยนะโดยรวมไม่เกินสี่ชิ้นแล้วได้เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรกำลังพอเหมาะพอดีใช้งานง่ายไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเพราะฉะนั้นอาจจะเหมาะสำหรับใครที่เน้นใช้งานหลากหลายในเมืองนอกเมืองหรือใครที่เล็ง Vios อยู่นะฮะลองดูเจ้าตัวนี้งบประมาณใกล้เคียงกันมากๆเลยนะอ่ะมาดูพร้อมกันเลย minor change และไฟก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้นนะฮะกระจังหน้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาแบบเท่ๆนะของเดิมจะเป็นสีเทาเปลี่ยนเป็นสีดำด้านมาก็สวยดีนะครับโคมไฟเป็น multi reflector นะฮะก็อาจจะหมองๆหน่อยตามอายุอันนี้คือเราล้างและขัดขึ้นมาให้แล้วนะครับรอบหนึ่งแต่ด้วยอายุเขาเกือบสิบสามปีแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานใช้ได้มีไฟตัดหมอกให้ตามสเปค หนึ่งจุดหก G นะครับนะอ่ะไฟหน้าสองฝั่งล้างและขัดขึ้นมาแล้วก็พอใช้ได้นะฮะหมองๆตามอายุครับไฟตัดหมอกโอเคนะฮะสีสันเท่าที่จำได้นะครับ เจ้าของเดิมมีเก็บมาให้เราอยู่แล้วล่ะที่เรามาเก็บเพิ่มเติมน่าจะประตูแถบซ้ายกันฝาโปร่งชิ้นนี้จำได้ว่าขัดให้นะครับ เป็นสีที่เจ้าของเดิมให้มาซึ่งสวยอยู่แล้ว สีบอลออกแดดเงางามผิวพรรณยังบางๆใช้ได้นะแล้วก็กันชนจำได้ว่าเก็บนะครับมีขนแมวหลายจุดอันนี้เก็บให้เรียบร้อยแล้ว ชิ้นนี้ผมเก็บเองนะฮะอ่าโอเคเรียบร้อยภาพรวมแถบขวาแถบนี้ไม่ได้เก็บ แถบนี้ขัดอย่างเดียวนะครับแถบนี้สีสันเขาให้มาถือว่าโอเคอยู่แล้ว นะครับแถบนี้ผมขัดอย่างเดียวนะครับเท่าที่จำได้ ขอไปก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามอายุนะฮะ นะเขาก็คงเก็บสีกันมาอยู่แล้วสิบกว่าปีนะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยเท่ๆมือจับสีเดียวกับตัวรถเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เรียบร้อยมีกันขโมยจากโรงงาน หลังคาผมไม่ได้เก็บนะแต่คิดว่าเจ้าของก็คงเคยเก็บมาแล้วล่ะตามอายุเพราะว่าสีตอนนี้ปิ๊งมาก เงาใสเลยนะเขาก็คงเก็บมาให้แล้วก็สวยดีนะครับล้อกันต่อนะล้อไม่ได้ยุ่งอะไรนะปล่อยเดิมๆเลยเจ้าของเดิมให้มาก็ถือว่าโอเคลงตัวอยู่แล้วได้ดิสเบรกทั้งหน้าหลังด้วยนะครับเนื้อแม็กเป็นลายเดิมสเปคเดิมโรงงานสีเทานะฮะ โดยรวมก็พอได้นะฮะสิบกว่าปีมีขอบขอบเบียดฟุตบาทมาบ้างเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดไปตามนี้เลยนะครับยางเป็นยาง นิตโตะนะฮะเจ้าของเดิมให้มาเป็นเบอร์ หนึ่งเก้าห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ปีหนึ่งเก้านะฮะยางก็ขออนุญาตขายตามสภาพปีหนึ่งเก้านะฮะแต่ดอกก็ยังเหลือพอสมควรดอกถือว่ายังลึกใช้ได้นะฮะไปตามนี้เลยนะใช้ได้อีกสักปีหนึ่งนะครับสบายๆครับ ล้อหลังเดิมๆเช่นกันนะฮะด้านหลังก็แม็กก็โอเคสวยนะครับขอบขอบมีถลอกเบาๆนิดเดียวไม่น่าเกลียดครับยางปีสิบเก้าทั้งหน้าทั้งหลังเลยของนิตโตะนะครับแต่ดอกถือว่าโอเคเลย นับดอกถือว่ายังลึกใช้ได้นะยังสวยมาก ได้อีกปีหรือสองปีก็ยังได้นะครับ อ่ะโครงสร้างกันต่อมา สะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วนะครับ ขอบยางเอ้ยยังเหนียวนะฮะไม่ค่อยมีใครดึงเท่าไหร่เม็ดอาร์คสวยงามนะครับอึ๊บโอ้โหเหนียวเฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็ใช้ได้นะครับเดิมๆนะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักอะไรนะ ขอบ ยางเปิดมาอ่ะเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในนะฮะหัวน็อตด้านในเดิมๆเลยนะจ๊ะน็อตเดิมด้านในไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะครับ เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในก็เดิมๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร ด้านหลังนะฮะก็เป็น minor change เรียบร้อยแล้ว ไฟท้ายก็จะออกขาวๆหน่อยนะครับ ขวาก็เรียบร้อยนะฮะ ก็อาจจะแตกลายงาเบาๆแต่ดูแล้วก็ตามอายุนะฮะก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะดูภาพรวมโอเคก็ไปตามนี้เลยนะก็เก่าตามอายุ แต่ก็โอเคเออฝั่งนี้ก็เรียบร้อยโอเคใช้ได้นะครับ สีสันเจ้าของเดิมมีเก็บมาก่อนหน้าที่จะเข้ามาอยู่แล้วตามอายุฝาโปร่งนี่ไม่ใช่มาไม่ได้ทำอะไรเขาให้มาดีงามอยู่แล้วเรียบร้อยนะฮะ พอไปยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ หนึ่งจุดหก G กันชนหลังก็เจ้าของเดิมให้มาเช่นกันนะครับ ก็เรียบร้อยสวยงามใช้ได้นะครับ อ่ะฝาท้ายรุ่นนี้ รีโมทไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับต้องดึงในรถหรือไขเอาเท่านั้นอ่ะเปิดมาแล้วด้านหลังแห้งสนิทนะครับ ตะเข็บด้านหลังแห้งๆฝาโปร่งได้น็อตเดิมเฮ้โอ้เยี่ยมเลยฝาท้ายแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามก้มลงไป อ่าด้านหลังแห้งๆผิวพรรณแห้งๆรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามมีถาดรองมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ อมพื้นยังสวยเลยนะครับ สิบสามปีแล้วดูแลรถดีอยู่นะฮะ ล้อไหลก็ยังอยู่ดีนะฮะเป็นล้อกระทะ นี่น่าจะล้อเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนี่ สองพันสิบนี่โอ้โห สุดยอด นะครับแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆอยู่ครบเลยเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทแนวซิลิโคนแนวซิลิโคนเดิมๆหมดที่เห็นรูนี้ไม่ใช่ติดแก๊สนะไม่ต้องตกใจเจ้าของเดิมถามให้แล้วเขาบอกใส่ไอ้ตู้ตู้เครื่องเสียงมาแล้วก็ถอดออก แต่ถ้าแก๊สจะรูใหญ่กว่านี้นะฮะเพราะฉะนั้นเดิมๆหมดแน่นอนนะแนวซิลิโคนซิลิโคนเดิมหมดนะไม่มีติดแก๊สไม่มีชนหนักอะไร อ่ะภาพรวมแถบขวาครับเท่าที่จำได้จะมีเก็บสีประตูนะครับประตูสองบานนี้เก็บให้นะครับ มีเก็บให้จะมีบุบปุ๊บปุ๊บอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะตอนนี้ เก็บขึ้นมาละประตูสองบานแล้วก็ที่เหลือขัด ขัดนะทำออกมาก็โอเคเรียบร้อยสวยเนียนเลยมือจับสีเดียวกับตัวรถมีฟิล์มให้เรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะครับล้อแม็กหน้าซ้ายก็ใช้ได้นะครับ มีขอบขอบถลอกเบาๆยางนิตโตปีสิบเก้านะแต่ดอกสวยดอกลึกดอกเต็มไปตามนี้เลยนะ ล้อหลังนะครับอาจจะเลอะๆหน่อยนะเดี๋ยวล้างให้อีกรอบหนึ่งนะ นะเพิ่งกลับมาจากอู่สีนะอ่ะโดยรวมก็ใช้ได้ขอบขอบมีถลอกเบาๆนิดเดียวยางปีสิบเก้าของนิตโตแต่ดอกเหลือเยอะฮะไปตามนี้ได้เลยนะครับ อ่ะโครงสร้างกันต่อมา ด้านหลังซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ ครบ อ่ะเสากลางซ้ายเม็ดอาร์ค สวยงามอยู่คร บ ซอกประตูด้านในสวยๆเดิมๆเลยนะจ๊ะแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าผลิตและประกอบประเทศไทยนี่ผลิตพฤศจิกายน สองพันสิบ นะครับ ออกรถธันวานะ เลขเครื่องตัวนี้จะเป็น หนึ่ง แซด อาร์ นะครับตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม ลงท้ายด้วย สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับหัวน็อตด้านข้างเดิมหมดนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรด้านหน้ากระจกทาสีอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอเดี๋ยวค่อยหาแล้วอ่ะได้กระจกเดิมของโตโยต้าด้วยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปอ่ามาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะโฉมนี้จะมีทั้งเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย สำหรับใครที่ไม่อยากได้เครื่องใหญ่จนเกินไปเราแนะนำตัวนี้เลย หนึ่งจุดหก ลิตร Dual วี วี ที ไอ นะครับสเปคยอดนิยม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เติมได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะฮะอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสี่ โลลิตรนะฮะใครเน้นประหยัดใช้งานง่าย แล้วก็ทนทานใช้งานหนักได้นะครับเป็นรถที่ทนไม้ทนมือสเปคเดียวกับแท็กซี่นี่เลยเพราะฉะนั้นเรื่องความอึดนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนอ่ะเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สด้วยอ่ะซอกในน็อตเดิมหมดนะฮะ แล้วก็แก้มขวามีถอดมาเก็บสีบ้างก็ไม่แปลกฮะสิบกว่าปีก็ต้องมีกันบ้างแต่ว่าด้านในพวกนี้แห้งนะฮะ น็อตมีถอดมาเก็บสีแต่ด้านในแห้งอ่ะเบ้าโช้คแห้งนะครับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้คมองไปแห้งสนิท คานตัวเลขคมๆเลย สาม สาม อาร์ คมกริบผิวพรรณแห้งๆสติกเกอร์ยังอยู่ครบมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยแชสซีมองลงไปเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งหมดเลยคานหน้าก็ผิวแห้งนะครับไม่เคยพ่นนะฮะรูกลมคมกริบ นะครับรูกลมรูคมน็อตเดิมนะครับคานซ้ายก็ผิวแห้งหมดนะครับรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบฝั่งซ้าย สาม แอล คมๆนะ ฝั่งนี้น็อต เดิมไหมเดิมฝั่งนี้น็อตเดิมไม่เคยถอดซอกในน็อตเดิมหมดนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆฐานรองแบตเตอรี่อะไรก็ยังสวยนะ แบตเตอรี่เขาเพิ่งเปลี่ยนมานะพี่น้องเนี่ย สามมิถุนายนสองห้าหกหกไปตามนี้เลยนะฮะแบตไม่เกินหกเดือนไปตามนี้เลย นะครับซอกในอ่ะฝากระโปรงมีถอดมาเก็บสีบ้างก็ไม่แปลกสิบกว่าปีต้องมีกันบ้างแต่ว่าด้านใต้นี่แห้งนะครับ ด้านใต้เดิมไม่เคยพ่นสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นกันร้อนยังดูดีสติกเกอร์ครบทุกแผ่นเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝาแท้สลักคำว่าโตโยต้าสติกเกอร์เรียบเนียนนะครับ อยู่ครบทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตมีถอดมาเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่ายังค่อนข้างเดิมซะเยอะเลยนะฮะได้เครื่องเดิมๆไม่เคยติดแก๊สด้วยเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านในดีกว่าดูกันเลยฮะสเปคเดิมก็เบาะเป็นเบาะหนังแท้นะครับแต่ก็ตามอายุสิบกว่าปีตอนเข้ามาก็ถลอกขาด ไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นหนังเทียมให้เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยอ่ะหุ้มใหม่เรียบร้อยแล้วใช้สีครีมเหมือนเดิมครับเพราะรุ่นนี้คอนโซลด้านในเขาเป็นสีครีม ทำขึ้นมาแล้วก็โอเคฮะสวยเรียบร้อยเนียนใช้ได้ใหม่สะอาดแน่นอนนะครับ แผงเดิมไม่ได้ยุ่งนะครับเป็นของเดิมโรงงานทั้งหมด เป็นหนังสีครีมผสมกับพลาสติกสีครีมแล้วก็พลาสติกที่เหลือจะสีเทาก็รุ่นนี้อาจจะถลอกง่ายนะฮะมีรอยเล็บรอยเล็บอะไรให้ชิ้นนี้เดี๋ยวพ่นให้ ส่วนฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นยี่ห้อฟิตเซรามิกก็ยังใช้ได้นะครับพอใช้ได้ไปตามนี้เลยขอบคุณมาก ด้านหลังฟิล์มก็โอเคพอใช้ได้ก็ อันนี้สวยโอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้ตรงนี้โอเคนะรอยมีนิดเดียวไม่เยอะไปตามนี้เลยนะแผงของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับเจ้าของเดิมแถมพรม ห้า ดี ให้ด้วยขอบคุณมากเบาะด้านหลังก็หุ้มให้ใหม่นะฮะจากเบาะเดิมที่เป็นเบาะหนังแท้แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเขาหลายปีแล้วผมหุ้มใหม่เป็นเบาะหนังเทียมสีครีมให้นะครับทำขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็สวยเนียนกริบหัวหมอนสามตำแหน่งมีให้ครบ แผงหลังซ้ายโอเคสวยนะครับเรียบร้อยนะครับมือจงมือจับก็รอยไม่เยอะไปตามนี้เลยฟิล์ม นะครับก็ใช้ได้สวยนะครับเบาะด้านหลังโอเคสวยอยู่แล้วเพราะว่าหุ้มใหม่เลยนะครับ ประตูหน้าซ้ายก็โอเคสวยนะครับพลาสติกตรงนี้รอยจะเยอะหน่อยคู่หน้าแสดงว่าส่วนใหญ่ใช้คู่หน้าก็ชิ้นนี้เดี๋ยวพ่นให้เช่นกันฟิล์มก็ยังดูดีนะไปตามนี้ได้เลยฮะเบาะหุ้มใหม่เพราะฉะนั้นสวยใหม่สะอาดอยู่แล้วล่ะนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันไป มาลองขับกันเลยรุ่นนี้ก็จะเป็นกุญแจเสียบนะครับ ในยุคนั้นก็ยังไม่ได้คิดเรื่องปุ่มสตาร์ทอะไรมากมายกุญแจสำรองมีให้ครบ สตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะอันนี้ไมล์แท้แน่นอนโทรเช็คศูนย์ให้แล้วหนึ่งแสนสี่หมื่นโลโอ้โหน้อยไปไหน สิบสามปีหารออกมาปีละหมื่นเท่านั้นเองเปิดแอร์ก่อน เป็นแอร์ธรรมดานะครับ หนึ่งจุดหก G จะเป็นแอร์บิดปรับความแรงได้สี่ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบ manual ปรับทิศทางได้ประมาณสามทิศทางไล่ฝ้าหน้าหลังก็มีเหมือนกันน่ะ เรื่องความเย็นไม่ต้องห่วงนะเย็นเหมือนกันแม้ว่าจะไม่ได้แอร์ดิจิตอลไม่ได้แอร์ออโต้แต่เย็นเหมือนกันนะครับ คอนโซลด้านหน้าก็ต้องถือว่าเป็นจุดอ่อนของรุ่นนี้นะครับเพราะว่าใน gen ในโฉมแรกๆนี้จะเหนียวง่ายเวลาตากแดดเยอะๆก็จะมีอาการเหนียว แล้วก็จะไม่ค่อยทนรอยขีดข่วนเท่าไหร่ นะครับคันนี้ก็มีบ้างเบาๆนิดเดียว แต่ดูแล้วก็โอเคนะฮะตามอายุนะอันนี้ขายตามสภาพก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายตามอายุก็อยู่ในเกณฑ์ปกติของรุ่นนี้ ส่วนช่องแอร์นะครับด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่วนไอตัว เปิดปิดนี่ไม่อยู่แล้วเจ้าของเดิมก็อุดไว้ขออนุญาตขายตามสภาพนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเพราะว่าเรื่องทิศทางมันยังปรับได้อยู่ เพียงแต่ว่า มันแอร์มันก็จะออกตลอดปิดไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรอันนี้ขายตามสภาพนะครับ เจ้าของเดิมใจดีแถมจอ Android มาให้เราอ่ะเขาได้จอ Android มาถวยกันมาถัวกันก็ขอบคุณมากนะครับ นะไม่มีตัวเปิดปิดช่องแอร์แต่ได้จอ Android มาก็โอเคนะคุ้มกว่าเป็นจอใหญ่เลยนะฮะคาดว่าสิบนิ้วมีภาษาไทยให้ด้วยเป็นระบบสัมผัส นะเล่นอะไรได้บ้าง โอ้ดูแล้วน่าจะแรมเยอะด้วยนะลื่นเลย นะครับโอ้ของดีของดีขอบคุณมากนะครับ มีบลูทูธนะฮะ มีอะไรต่อโทรศัพท์ได้นะครับ แอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะมากมาย Google Map ก็มีเพราะฉะนั้นต่อเน็ตได้ด้วยนะ อ่ะกล้องหลังเขาให้มาด้วยมั้ง เอ้ยให้มาด้วยขอบคุณมากเลยให้มาจอใหญ่เลยนะครับเยี่ยมเลย ไปตามนี้เลยนะฮะ อ่ะ ด้านล่าง เท่านั้นยังไม่พอฮะเจ้าของเดิมแถม ยู เอส บี มาให้เราด้วยนะฮะอันนี้คือเขาติดเพิ่มนะฮะให้มาสองรูเก๋ๆเออรถยุคนี้มันต้องมี ยู เอส บี แบบนี้แหละ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ อันนี้ของเดิมนะฮะตามสเปคเขามีอยู่แล้ว ด้านนี้ด้านในเป็นอะไรจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่กับที่จุดบุหรี่นะอ่าโอเค เกียร์ ซี วี ที หัวเกียร์คอนเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังโอเคนะสิบกว่าปีมีถลอกบ้างเบาๆอันนี้ก็พ่นได้นะฮะมีถลอกนิดนึงก็พ่นได้ นะครับตรงนี้เดี๋ยวพ่นให้ละกันเบรกมือแบบมาตรฐานรถเก๋งในยุคนั้น ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำก็โอเคมีฝาด้วยที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆสีครีมเลื่อนได้นิดนึง ด้านในโล่งมั้งจำอ่าโล่งไม่มีรูอะไร ปุ่มอะไรมาแบบโล่งๆนะครับตัว หนึ่งพันหกร้อย จี ไม่มีปุ่มอะไรให้ทั้งนั้นโลโก้ก็ลอกตามกาลเวลาส่วนใหญ่ลอกกันเกือบหมดอะในรุ่นนี้สิบกว่าปี ลอกๆก็ไม่แปลกนะครับ งานพลาสติกสีเทาส่วนใหญ่ก็ถลอกกันเกือบทุกคันอยู่แล้วแต่พ่นได้นะครับเดี๋ยวก็พ่นให้เช่นกัน พวงมาลัยก็ยังดูดีนะครับสวยเลย นะครับ ปรับได้กี่ทิศทางเนี่ยมาดูลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังได้สี่ทิศทางด้วยเยี่ยม กระจกไฟฟ้าสี่บานได้ออโต้ที่คนขับหนึ่งบานเซ็นทรัลล็อก ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า นี่ นะครับเยี่ยมโอเค เจ้าของเดิมมีติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มมาให้อ๋อ หนึ่งจุดหก จี ตามสเปคไม่มีไฟตัดหมอกอันนี้เขาติดเพิ่มมาให้ นะครับ กระจกมองหลัง ตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกแล้วก็เจ้าของเดิมมีแถมกล้องหน้ามาให้แล้วนะครับอย่างดีเลยไปตามนี้เลยนะครับ เพดานมีไฟด้านบนให้คู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งดวงที่บังแดดเป็นสีครีมมีเจิมเบาๆแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าปิดไปก็ไม่เห็นนะครับ มีกระจกแต่งหน้าให้ด้วยซ้ายขวาเลย เพดานยังดูดีนะครับเป็นสักหลาดสีครีมถือว่าก็โอเค ถือว่ายังดูดีถ้าเทียบกับอายุสิบกว่าปีประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ
การบันทึกเสร็จสมบูรณ์
เออเออเจ้าของเดิมทำอะไรไปที่ B-Quik ทำอะไรไปเดี๋ยวดูก่อน เขา เข้า B-Quik เมื่อมกราที่ผ่านมาตอน หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปไส้กรองไป นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนออกรถผมเข้า โตโยต้าดีกว่า เก๊ะเป็นแบบสองชั้นนะครับ ด้านบนไม่มีอะไรโล่งๆ ด้านล่างจะเอาไว้เก็บสารพัดของเนาะ ก็มีแฟ้มให้ นี่อะไร อันนี้จะมาในชุดกระจอที่เจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะ เป็น ยู เอส บี อันนี้คือสีที่เขาเอาไว้แต้มตั้งแต่สมัยป้ายแดงนะครับ แต่ปัจจุบันต้องบอกว่าแห้งแข็งหมดแล้วใช้ไม่ได้ แต่ผมจะเก็บไว้ให้คุณดูเล่นแล้วกันนะ คลาสสิกดี นะฮะ อ่ะ แฟ้มมีให้นะฮะ คู่มือมีให้นะ นี่ อ่ะ สำเนารถก็ยังมีให้ โมเดลปี สองพันสิบ นะครับ จดทะเบียนมกราคม สองพันสิบเอ็ด ป้ายกรุงเทพตรงปีเลยนะฮะ จดทะเบียน สองพันสิบเอ็ด นี่จะได้ยอหญิงอยู่แล้ว สีเทาเดิมโรงงานนะครับ เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ ห้า สาม ลงท้ายด้วย หก เจ็ด เก้า เจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่ง แซด อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สี่ เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า เป็นชื่อท่านสุภาพสตรีมือแรกมือเดียว ไปลองขับกันเลย รถเก๋ง หนึ่งจุดหก ลิตร ขนาดมาตรฐานใช้งานง่าย ใครที่เน้น อึดถึกทน <laughs> ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เรื่องของดีทรงดีไซน์อะไรเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นนะครับ เป็นรถแบบ คอนเซ็ปต์แบบชายกลางอะไรก็กลางๆ ไม่ได้สุดอะไรด้านหนึ่ง ด้านใดเป็นพิเศษ แต่อึดมาก และที่สำคัญด้วยความเป็นสเปคมหาชนแบบรถใช้งานแบบแท็กซี่เนี่ยทำให้อะไหล่ถูกมาก น่าจะถูกที่สุดและในบรรดารถทั่วโลกนะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่อะไหล่ถูกทน และใช้ได้หมดเลย ทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เทียมอะไหล่ใหม่อะไหล่เก่าใช้ปนปนกัน อันได้หมดนะฮะ เป็นรถที่ไม่เคยเรื่องมากอะไรเลย กินง่ายอยู่ง่าย ใครไม่มีเวลาดูแลรถบอกเลยถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ช่างทั่วฟ้าเมืองไทย คุ้นไม้คุ้นมือเขาเป็นอย่างดีสำหรับ Corolla Altis มีกล้องหลังให้เสร็จสับในตัวนะครับ ช่วงล่างพอได้ ถือว่ายังโอเคนะครับ เบรกอะไรก็ยังดี แอร์เย็นสบาย เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบ อ้าววงเลี้ยวกันหน่อยนะครับ มีรถขวางนิดเดียว แต่ก็ยังกลับรถได้สบายๆ เรื่องความคล่องตัวเยี่ยมเลยนะครับ นี่ขนาดว่ามีรถขวางนะ ดูสิ ถ้าเป็นคันอื่นนี่ต้องโยกแล้วนะเนี่ย แต่คันนี้ก็ยังไปได้เฮะ แม้ว่าจะไม่เต็มวงนะฮะ โอ้ สุดยอดนะฮะ เป็นรถที่ ใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเน้นเรื่องการใช้งานนะครับ โยนทิ้งเรื่องดีทรงดีไซน์อะไรไปนะ ตัดทิ้งไป เน้นความคุ้มอะเน้นอรรถประโยชน์ผมว่าโอเคเลย แล้ววันนี้บอกเลยราคาถูกใจคนงบน้อยแน่นอน เดี๋ยวไปฟังราคากันไป อายุรถนี่เกือบ สิบสาม ปีแล้วนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานนี่ยังคงไว้ใจได้อยู่เสมอนะฮะ อึดถึกทนแบบนี้ก็ต้องรุ่นนี้เลย สองพันสิบเอ็ด Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก G Auto ใหม่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเม ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ แล้วถ้าเทียบกับอายุรถเกือบเกือบสิบสาม ปีกับไมล์แสนสี่ตกปีละหมื่นเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าน้อยมากๆฮะ แล้วเครื่องนี่เครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สเลยนะฮะ คุ้มๆแบบนี้นี่ก็น่าสนใจมากๆเลยนะฮะอ่ะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆหนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอ่ะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะ เราขาย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษ ลดให้เลยเหลือเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหราคาถูกมากฮะคุ้มจริงๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะฮะ ผ่อนเบาๆ สบายๆ เจ็ดสิบสองงวดตก สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือวันละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท โอ้โห คุ้มนะฮะ ใช้งานง่ายทนทานนะ ไม่วุ่นวาย เป็นรถที่กินง่ายอยู่ง่าย รถขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านที่รายได้น้อยนะครับอ่ะแต่ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ อายุรถเขาเกิน สิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้น คันนี้เราอาจจะไม่ได้มีบริษัทตัวแทนการรับประกันมารับให้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว สิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เอง สาม ส่วนด้วยกัน รับประกันเครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หก เดือน หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก่อนออกรถครับ เดี๋ยวเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะให้ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยนะ รถเก๋งที่อึดถึกทนผ่อนเบาๆแบบนี้นะฮะสำหรับใครที่งบน้อยๆ น่าสนใจมากนะ ก็อย่าช้า แอดไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google แบบพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศ ประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.